สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณป้าเตือนนะครับป้าเตือน สำหรับความฝันของป้าเตือนเพิ่นถูกมาเจ็ดงวดนะครับ เจ็ดงวดติดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับป้าเตือนเพิ่นจะฝันแบบใดก็ให้ไปตีความฝันของป้าเตือนนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อความฝันของป้าเตือนอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณนะครับบ่าวอีสานทิดแก่นพร้อมทีมงานนะครับที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับป้าเตือนนำกันเนาะครับเนาะไปตีความฝันกับป้าเตือนนำกันเด้อครับเด้อ
อ่ะสวัสดีครับป้าเตือนครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีเป็น
ะ
ครับป้าเตือน
ทางการเนาะ
สวัสดีครับผม
นะครับ เป็นยังไงสี่หกคือ ฝันแม่นครับฝันแม่นแน่แท้
จัก ก็บ่รู้คือกันค่ะ
ฮะ ฝันแม่นฝันเทื่อเดียว
ฝัน ค่ะ ฝันเที่ยเดียว
ให้เทื่อเดียว
ให้เที่ยเดียว
ถูกจ้อย
ถูกจ้อย
อืมถือจ้อยถือซ้ำมื้อนี้เป็นมื้อวันที่
จ้ะ หกบ่
มื้อนี้วันที่หกเนาะ
วันที่หก
ครับ วันที่หก หลังจากที่มาตามสองรอบสามรอบกับบ่พอ นึกว่าอั่นหลบเจ้ามือที่สนอกหรือว่าไปตามเก็บเงินมาทันแล้วสนอก
<chuckles>
โทรหาก็บ่รับ
อืม
ไปจั่งใดน้อบัดนี้วะ
เออ
สี่หกก็ตรงโพดตัวเดียวนี่เนาะ
จ้ะ
นะครับฝันบอกว่าได้
ฝันบอกบ่ได้
มันบอกก็ได้
ครับพี่น้องได้โชคนำหลายอยู่ดีเนาะ
ได้หลายค่ะ ได้หลาย
พี่น้อง เอฟ ซี ได้หลายแม่นบ่
ได้หลายค่ะ
โทรมาโทรมาหาส่วนตัว
แม่น ส่วนตัว เพิ่นให้ซุคนจ้ะ
โทรมาหา บอกทุกคน
คนใดโทรมาให้ซุคน
บอกตัวเดียวเลย
แม่น บอกตัวเดียว
บอก สี่หก
เลขฝัน สี่หก บ่ให้กลับอีกต่างหาก
โอ้สี่หกบ่ให้กลับอีกต่างหากนะครับ
<chuckles> ค่ะ
อัน ถามแน่
จ้ะ
เจ้ามือเพิ่นจ่ายเบิดไป
เหลือน้อยน้อย
จ่ายมาแล้วน่ะ
จ่ายบ่ได้เบิด
บ่ทันแล้ว
โอ้
<laughs>
ไปแล้วกันแล้ว
เจ้ามือจ่ายมาแล้ว
บ่ทันแล้วนี่คือเจ้ามือเก็บบ่ทันได้
โอ้
อ๋อ
<laughs>
อันถือหลายบ่หลายบ่ต้องถามหลายหรอกเนาะ
จ้ะ จ้า
ก็หลักแสนพุ่นละเนาะเออ
เออ
ซัมพ้อ ซัมพ้อบ่มาเปิดร้าน
ปิดร้านจากมือก็ได้ครับตอนนี้
อืม อืม
จ้ะ
นะครับ โอ้ถือหักปวดจักบ่ละป้าเตือน
หกเจ็ดงวดแล้วบ่ค่ะ
หกเจ็ดงวดแล้วเดะเนาะ
แม่น
เจ็ดงวดติด
อืม
จ้ะ
ต่อต่อกันมานี่
แม่น
หกงวดเจ็ดงวด
แม่น
เป็นเด็กป้าเตือนเองนะครับเนาะบ่ได้ไปลอกเลียนบ่ได้ไปบ่ได้เอาของไผมานะครับ
จ้ะเป็นเลขเองค่ะ บ่ได้ไปเอาของไผมาลอกเลียนดอกค่ะเลขฝันเจ้าของค่ะ
ฝันเจ้าของนะครับ
แม่น ซื้อนำผู้อื่นก็บ่ถูก
ครับ อืม
<chuckles>
คือเจ้าของเองเนาะ
ซื้อของเจ้าของเองนี่ล่ะค่ะ
ถือบ่ถือกัน
ซื้อ
จ้า ถูกบ่ถูกก็แล้วไป ของเจ้าของ
ซื้อซื้อเลขฝันเจ้าของนี่แหล้วเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
อัน อันเลขมีที่มานั่นเด้ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ได้บ่ เพราะว่า
บ่ค่ะ บ่ เพิ่น เพิ่นว่าจะพักก่อนค่ะ
อ๋อ เพิ่นพักก่อน
แม่น เพิ่น เพิ่นว่า อั่น พาเพิ่นเบิดเงินสอง สองรอบแล้ว
สองงวด
อ๋อ
<chuckles>
ว่าเขาสองงวดเนาะ
บ่เข้าสองงวดค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยพักก่อนค่ะ
อืม ก็ธรรมดาเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดมีผิดมีพลาดไป
แม่น แม่น
สำหรับแนวทาง
จ้ะ เราก็บ่รู้มันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะ
สำหรับแนวทางของวันที่สิบหกสิงหานี่
แม่น
ป้าเตือนฝันออกไปเนาะครับ
ฝันตก
ท่านได้ฝันบ่ท่านได้ฝันตองวดบ่
ก็ ฝันอยู่ค่ะ แต่ว่าก็คือจั่ง ยังบ่มั่นใจปานใดแหมค่ะ จ้ะ
อืม
แต่ก็มักอยู่ดอกจ้ะ
ฝันอยู่ ฝันฝันแล้ว
ฝันแล้ว
แต่บ่ทันคักใจ
แม่น
ฝันมาจากไหนเนาะครับงวดนี้
ฝันว่ามีเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะ มันจะไล่ฆ่ายายมันแหม
อืม
บัดนี้ก็เลย ข้อยก็เลยแล่นหนีมัน แล่นหนีมาผัดมาพ้อบ้านยายมันนั่นแหละ ผัดว่าเขากำลังเอาศพยายเพิ่นน่ะใส่โลงหามมาอยู่เพิ่นว่า
อืม
ใส่โลงหามมา ก็แล่นลี้ จนว่า โอ๊ย ไปหม้องคนหลายหลายนี่ล่ะมันสิได้บ่กล้าฆ่าเราว่าซั้นว่า
อืม
แต่ว่าก็เห็นเขาเอาศพยายเพิ่นน่ะใส่โลงหามมา คนหลาย
ห่วยอันนี้มันสิตีง่ายอยู่เดะเนาะคันแม่นตี
ตี จ้ะ
มันก็ต้องให้ผู้ผู้หมานนั่นแหล้ว
ฝัน
ให้ผู้ฝันนั่นแหล้วตีเอา
ฝันว่าหลานฆ่ายาย
แม่น เราก็ว่าเราเห็นเนาะ ก็ย้านมันมาฆ่าเราอีกเราก็แล่นหนีมัน
อืม
จ้ะ มาบัดมาพ้อ อั่น เพิ่นหามศพยายเพิ่นมาอยู่คนหลายหลายเพิ่นว่า จ้ะ
เอ้ามันสิว่าเลขสิบ่หามซะบ่
จั่งว่า
งวดนี้
หามแล้วก็ตี
หามบ่
แต่ก่อนเคยตีก็เนาะ
เลขศพ
เลขศูนย์ด้วยน้ำ
ตีสี่ศูนย์สี่พู้นแหล้ว
มันมันก็ต้องมีศูนย์เนาะเพราะว่า
อืม
แม่น
ครับ
เพราะว่าคนตาย
แม่น แม่น คนตาย
ผู้หญิงซั่นติที่ตาย
แม่หญิงตาย
อ่าผู้หญิงตายก็
แม่น
แต่ว่า
ผู้หญิงน้ำสี่
แม่น
เด็กน้อยนี่เนาะวัยรุ่นนี่เนาะ
เด็กน้อยวัยรุ่น
มันเป็นปัญหาวัยน้อยวัยรุ่นนี่แหละ
จ้ะ เด็กน้อยวัยรุ่น
เด็กน้อยวัยรุ่นก็หนึ่งไปซั่นแหล้ว
แม่น
ฮ้วยวัยรุ่นนี่ติ
วัยรุ่นกลางคนติ
วัยรุ่นเนาะ
<laughs> แต่ว่าสำหรับป้าเตือนนี่ก็จะตีเอาแต่หามโลงพู้นแหล้วเนาะ <laughs>
หาม หามลง
แม่น หามโลง
ป้าเตือนที่เป็นเลขหยัง
ตีเป็น
เอ้าบ่ต้อง
สี่ศูนย์สี่
ให้เราเขียนให้โลด
เราเขียนในรถเนาะ
เนาะ
คือบ่เขียนเองโลด ตัวหนังสือแฮ่งบ่งาม
มิจิ
ฮะ
มิมิจิ
สี่ศูนย์สี่
อืม
ให้ป้าเตือนเขียน
ฮะ
เขียน
มิจิหาย
นี่แหล้วมันยังเข้า
มิจิวันนั้นหายอยู่ในงานเนาะยังมีบ่
<laughs>
ไม่กิ๊กอยู่ไหน
อยู่ในนั้นหายเมื่อวาน
อยู่ไหน
อยู่ในร้านแล้ว เอา เอาเมจิให้แหน่
อยู่
วางอยู่หั้นบ่
ฮ้วย ยืมแหน่บัดทีเนี่ย
วางอยู่กระเป๋าบ่
อืม
ยืมแหน่
เพิ่น
เออนั่นน่ะ
เพิ่นที่ว่าไปเอาเลขยัง
อืมยังไป
ไม่มีไปยืม
ยังไปยืมป้าเตียนอีกว่าติ
ก็เตียนอีกเพิ่นที่ว่าเด้เอามาอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าลืมอยู่ในรถ
ยืมอีก
จ้าบ่เป็นหยังค่ะ
จอดจอดไว้ไกล จอดไว้ไกล
นี่แหละปากกาหมานหมานหมาน
กาหมาน
เอาปากกามานี่ละอันเก่านี่ด้าม
ไกล
เขียนเก่า
ด้ามนี่ค่อยเขียนเขียนแล้วออกเลย
ตัว
จ้ะ
อืม
ยังไงเลย
งวดวันที่สิบหกสิงหาป้าเตือนเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
แต่ว่าบ่คักใจติ
ฝันแล้วแต่ว่าบ่ทันได้คักปานใด
จ้ะ บ่คักแต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแหละค่ะ
เนาะ
อ๋อซื้อไว้แล้ว
เอาซื้อไว้แล้ว
เสี่ยงดวง
เสี่ยงไว้แล้ว
จ้ะ
มีทุนเนาะเสี่ยงเยอะ
อัน
ป้าเตือน
ซื้อเสี่ยง
อันใดก็
เราซื้อไปแล้ว
ซื้อไว้แล้วเราซื้อไปแล้ว
จ้ะซื้อไว้แล้วค่ะ จะเบิ่งบ่
โอ้มึงลืมมึงหันลืมถาม
จ้ะ
เฮ้ย
อันมึงหันได้จากใบเนาะอันสลากกินแบ่ง
หว่างหั้นก็ได้สิบใบนี่ล่ะค่ะ
อืม
ได้สิบใบ
จ้ะหยิบไว้บ่หลาย
สิบใบเนาะ
ไต่ลุ่มไต่ล่างอีก
ไต่ลุ่มเด้อบัด
ได้ลุ่มแต่ล่างก็ได้หลายอยู่
<laughs> ไต่ลุ่มไต่ล่างนี่ได้หลาย
อืมมันตกเนี่ยเนาะ
เลขตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
อืมเลขตัวเดียวเนาะ
มันตกต่ำกับ
จ้ะแม่น
มันมันลงต่ำกับตกต่ำกับสิได้หลายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เออ
อ๋อ
ก็ฝันรอบสองก็บ่กล้าให้เพิ่นเนาะ ย้านเพิ่นว่าหลายตัว
อืม
ฝันรอบสองก็ฝันได้สี่หนึ่งอีกเดะ
วันที่สี่หนึ่งอีกรอบ
อืม
แม่นฝันว่าเด็กน้อยมาเอาเจ้าของอะ
สองโอ้
อืม
โอ้
ก็ตีกับลุงอยู่
ถ้าบ่ซั่นก็สิถูกบนถูกล่างเลยตัวนี้
ก็เลยว่าเอ้ยถูกบนถูกล่างแม่นค่ะแม่น
บนกลางนี่โอ้
ก็บ่กล้าให้เพิ่น ย้านเพิ่นว่าหลายตัว
แต่ตั้งแต่สี่หกเจ้ามือยังจ่ายบ่ทันแล้วอยู่
ถ้าสี่หนึ่งก็สงสัยบ่ต้องบ่จ่ายนะ
เออ เออ
จ้ะ
อ่ะแม่นป้าเตือนตีความฝันตีไปจังไดเนาะครับ
ตีเป็นสี่สี่ศูนย์บ่
ฮะ
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่ก็ได้ค่ะ
สี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์
แม่น
สี่
เอาเอา
สี่
สี่ศูนย์
ตัวใดครับผมจะเขียนตัวเลยอ่ะ
เอาสี่ศูนย์สี่ เอ้า หามลงแม่น
สี่ศูนย์สี่นะครับ
อ่า
แม่น
สี่ศูนย์สี่เด้อ
อืม
สี่ศูนย์สี่เอาเขียนตัวใหญ่ๆ
แม่น จ้ะ
อ๋อมันบ่ได้มีคนจับให้ก็เขียนจังซี่ล่ะ
เอาส่ำนั้นละ
ครับสองตัวนำแน่
ศูนย์สี่
น่ะตัวเดียวเนาะ
ศูนย์สี่
ก็ตัดมาจากหันละเอา
เพราะว่าเพราะว่าป้าเตือนเรา
ตัวนี้เราบ่ได้
อืม
ตัวเน้นก็ศูนย์สี่ล่ะค่ะแม่น
เรียก เรียกเราว่าหลายตัว
แม่นส่ำนี้ละ
จ้ะ
สี่สี่นำเด้อ
แม่น จ้ะ
อืม
สี่สี่นำ
ไปกลับเอาเองจ้ะ
ไปกลับเอา
แม่น
เอาพี่น้องเขียนไปพร้อมเลยก็ได้เอาเขียน
อืม
อ่ะเขียนแล้วโอเค
แล้วละเอาเบิ่งเลยบาดนี้
ครับ
จ้ะ
เบิ่ง
เนาะครับ
ตีเป็นสี่สี่ศูนย์บ่
ฮะ
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่ก็ได้ค่ะ
สี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์
แม่น
เอาตัวใดครับผมจะเขียนตัวเลยอ่ะ
สี่
เอาสี่ศูนย์สี่ เอ้า หามลงแม่น
สี่ศูนย์สี่นะครับ
อ่า
แม่น
สี่ศูนย์สี่เด้อ
อืม
สี่ศูนย์สี่เอาเขียนตัวใหญ่ๆ
แม่น จ้ะ
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ
บ่ได้มีคนจับให้ก็เขียนจังซี่ล่ะ
ตัวเลขความฝันของป้าเตือนนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ป้าเตือนเพิ่นกตีจากความฝันนะครับ เพิ่นได้เป็นตัวเลขนะครับ สี่ศูนย์สี่ นะครับ สี่ศูนย์สี่ สองตัว ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขของป้าเตือนนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางไว้เด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทาง การลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อสวัสดีครับ